สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสำบายดีกันสุผู้สุคนพี่น้องทักทาย เอฟ ซี อันเป็นที่รักและคิดถึงของยายบลสู่ผู้สู่คนสู่มุมสู่แก่นะคะทุกประเทศไม่ว่าจะไปอยู่ในไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศประเทศใดก็ เหมารวมนะคะทักทายสู่ผู้สู่คนเลยพี่น้อง โอ้ยน้ำลายไหล มามาพี่น้องมื้อนี้ยายบลตำซั่วขนมเส้นใส่แซลมอนใส่อ่า กุ้งพี่น้อง แซ่บโสตายเด้ บ่ได้กินสองสามมื้อบาดพี่น้องมันอยู่ได้หรือคนแม่นบ่ นี่ ซิมจากคำก่อนเด้อพี่น้อง ขนมเส้นต้มต้มออกไหมไหม อืม กุ้งพี่น้อง จี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าดสะใจณตอนนี้ บ่ายสองโมงกว่าของสวีเดนพี่น้อง ข้าวมัน ชิ้นใหญ่ๆ พ่อใหญ่รู้ใจเด้ ไปตลาดไปห้าง ไปห้างต้องได้มาติดมือมา บ่ขาดตู้ ฮู้ว่ายายบลมัก อืม สิกินเบิดบ่พี่น้อง จังใดก็ต้องเอาให้เบิดเสียดายของ พยายามเฮ็ดย่านแต่บ่อิ่ม ยามกินกินบ่เบิด ยายบนกินไปบ่ไป ก็ลองควรว่า ยายบนเจ้ากินแซ่บบ่ ถึงกินถึงเว้าข่อยบ่รู้เรื่องพะนะ <laughs> ถึงกินถึงเว้าข่อยบ่รู้เรื่องเจ้า หืม เสียมารยาท เสียงดังเด้อพี่น้อง ติดไหม คนมันเคยกินอ่ะพี่น้อง อาหารอาหารเนี่ยเขาเคยกินนะ ตำซั่วตำมะฮุ่ง ตำกุ้งตำ บักหอย ไม่กินแต่หิว แต่ว่า ใส่มือนี่เด้อ มันจังเป็นคนอีสานขนานแท้ลูกทุ่ง ผู้ลางคนเพิ่นก็กินติดนิสัยเนาะ เพิ่นก็กินใส่ซ้อนใส่ส้อม แต่ว่ายายบุญกิน ก็ใส่อยู่ละซ้อนส้อมก็ได้ แต่ว่าเป็นบางกรณีเป็นบางอย่างเป็นบางอาหารเนาะแม่นบ่ คันเจ้าบ่ใส่ซ้อนใส่ส้อมเจ้ากิน แกงกินต้มเบิ่งแหน่แม่นบ่ล่ะเจ้าสิกินจั่งใด แต่ว่าอันจั่งซี้ก็ ขออนุญาตเถอะใส่มือซะเถอะ อืม แซ่บ จักมือแล้วพี่น้องยายบนมานี่ วันที่สิบหกมื้อนี้วันที่สิบเก้า ก็สิสองอาทิตย์แล้วเนาะ เบี้ยผักก็ใกล้สิได้แต้มแล้ว กุ้งไข่ เบิดบ่น้อ กินเบิดบ่น้อมากินซอยข่อยในพี่น้อง อืม เบิดบ่น้อ กุ้งหาก็กินเข้าไปคือเครื่องของขอนท้องแล้ววะ กินข้ามในบ่ อืม ขันกินเผ็ดแน่นิสัย น้ำมูกน้ำตาสิไหลฉันตัว หัวจะกิน หัวจะกินคือสิอิ่มไหมแท้ บ่อิ่มจังไดคำใหญ่ก็ดอก เอฟซีว่า คำตาสวด อยากก็เฮ็ดกินพี่น้อง อยากหยังก็กินไป ตายแล้วมันบ่ได้กินดอก สามหูคอตั้ง ยายกินเยอะๆนะ ดูยายผอมไปนะ ยายบนน้ำหนักสี่สิบ สี่สิบสองกิโล น้ำหนักสี่สิบสอง ส่วนสูงร้อยห้าสิบ แต่ว่า ยายบนว่าสี่สิบสี่พอดี ยายบนจอยลงอยู่ เถ่าลงน้ำ พี่น้อง ลงสองกิโลตอน ยายบนมาเที่ยวก้อนนี่ ตอนยายบนสิกลับยายบนได้สี่สิบสี่เด้ บาดกุ้งไข่ สี่สิบสี่กิโล พอดีอยู่ แต่ว่าคันหลายกว่านั้นอึดอัด มันแบบเฮาโตน้อยพี่น้อง ความสูงเฮาบ่ได้ ความสูงเฮาบ่ได้เฮาสิเอาน้ำหนักหลาย มันบ่ balance กันมันอึดอัด มันก็ปานอึ่งยืนหมดละ เหมือนโอ่งกิ่งอะ แต่ว่าซ้ำตอนนี้ก็ก็จ่อยไปหน่อยหนึ่งอยู่ แต่เฮา อายุหลายแล้วนำพี่น้อง ร่างกายเฮาก็ แบบเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ มันทรุดโทรมอืมทรุดโทรมยายบลบ่เครียดดอกพี่น้อง บวกมาโลดตีมาโลด มันบ่อ้วนเฮ็ดจั่งใด สิอ้วนจั่งใดล่ะก็เบิ่งยายบลกินนี่ กินของบ่ผัดบ่มีผัดมีมัน โดนๆกิน แต่ว่าเนื้อทอดปลาทอดก็กินอยู่ดอก ว้ายข่อยเริ่มสิบ่เบิดแล้วบัดนี้ พี่น้องมากินซอยยายบลเด้อ อืม บักราวถิ่มเด้อ เสียดายของไหม ปลาเด้เนี่ยแซลมอนเด้เนี่ยขนมเส้นก็ ขนมเส้นแห้งเด้เนี่ยซื้อมาเนี่ยมันแพงเด้เนี่ย <laughs> มันทำไมมันโลละยี่สิบบาทคือบ้านเฮาเด้ อืม แซ่บอีหลีว่ะ สมอยาก บ่ต้องถามเด้อว่าแซ่บบ่ยายบ่ต้องถาม แซ่บ เดี๋ยวบนตอบเอง ยายยายเจ้าคือกล้ากิน แซลมอนดิบว่าซั่นว่ะข้อยบ่กล้ากิน แซลมอนนี่เขากินดิบนั่นล่ะกินสุกมันเลี่ยนมันมัน กินแซลมอนดิบก็สิคล้ายกว่ากินปลาหมึกดิบอยู่ตัวเนาะ แต่ปลาหมึกดิบนี่ยายบนบ่ทันบ่ทันเคยว่ะพี่น้องเขาเจ้ากินหมึกช็อตไหม เขาเจ้าว่าแซ่บ หมึกช็อต อันหมึก หมูเป็น หมูเป็นหมึกแก้วตัวใสๆก็ไคอยู่เด้ อันที่หมึกสายนั่นติอัน หนวดมันดิ้นนาวๆนาวๆเกี่ยวน้ำปากน้ำคอโอ้ยยายบล ย่านน้ำ อันหมึกหมึกช็อตที่เขา หมึกช็อตที่เขา เอาใส่แก้ว เราจุ่มน้ำจิ้มเราเอามากินเบิดโตน่ะ เพราะว่าอยู่บ่เห็นมันเข้าปากเขาแล้วมันบ่เห็น อันมึกอันมึก มึกหนวดอะนะมึกกล้วยนะมึกอิหยังอะ หนวดเงาๆ ดิ้นนาวๆนาวๆอยู่ อืม ขนมเส้นเบิดยังกุ้งกับอัน ปลาบาดเนี่ย อืม มาแม่พี่น้อง มาซอยข่อยแม่ อืม บ่กินก็เสียดายตัวเนาะโอ้ย ไหวบ่เนาะ อืม กุ้ง เอาเลยเด้อพี่น้อง ยายบลไปให้จ่าดอกสิคอยเลี้ยงมันดอกเด้อ เฮ้ยเผ็ด อืม มันเป็นของแซ่บ อืม บ๊ายบายพี่น้องสิเล่มกินอยู่ดอก